ณร้านตัดผมหัวโบราณ และมีลูกค้าอยู่ข้างใน
ผมก่อนนะ
ใส่ก่อน
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหล่อหรือเปล่านะฮะ
ร้านตัดผมหัวโบราณ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในร้านแล้ว เปิดเพลงเสียงดังกันเลยทีเดียวเชียว ลูกค้าเขาก็เยอะ ผมก็นั่งรอก่อน รอเขาก่อนว่าเขาจะตัดให้ผมหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันว่าช่างเขาจะออกแบบทรงผมของผมยังไง มาดูกัน
หนึ่งหัวครับ นั่งรอไปก่อนครับ หนึ่งหัว
เดี๋ยว
นั่งรอน้องชายก็บอกรอแป๊บเดียว เดี๋ยวมารอกันว่าจะนานหรือเปล่า ร้านที่นี่เขาก็ตัดผมออกแบบทรงผมอย่างดิบดีเลยนะครับทุกคน
ฮะ
รอไปก็หิวข้าว ออกมากินข้าวก่อน ข้างร้านเขาก็มีร้านข้าวนะ เป็นร้านลาบอร่อยมาก
เนี่ยเขามีกล้องเขาเป็นช่างภาพเหมือนกันนะคนนี้
มากินข้าวก่อนนะครับ
นี่รอ
รอตัดผม
รอตัดผมอยู่3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
แค่22วันเกิดพี่หมีไงพี่เมย์เอา ทีลงเวท
แม่ค้ายังไม่อยู่ น่าจะได้ไปตัดผม
ขำพี่โด่งอะ แกมารอตั้งแต่เช้าเนี่ยแกออกไปข้างนอกแกไม่ได้ตัดผม
อะไรวะเนี่ยจะกินข้าวแม่ค้าก็ไม่อยู่อีก
ได้ตัดแล้วเว้ย
และแล้วก็ถึงเวลาของฉัน ฉันจะได้ตัดผมแล้ว ฉันจะได้ตัดผมแล้ว รอมาตั้งนาน สองหัวสามหัวผ่านไป ฉันจะได้ตัดผมแล้ว
ได้แล้วก็ได้ตัดแล้วนะครับ
เฮ้ยไฟดับ
ตัดกันเลยมาดูกันครับ ไป
เฮ้ยไฟดับ
เฮีย ยังไม่ตัดเลย เอาแล้ว
หยอกหยอก หยอกหยอก
นึกว่าไฟดับนะฮะ
ได้ข่าวว่าหมูได้มือดีมาจากพระนครเนี่ย แต่เด็กเมื่อวันซืนน่ะ มันจะทำอะไรเป็น
เฮ้ยกูมาตัดผมไม่ได้มาถ่ายหนังไอ้นี่ ก็อินตลอดเลยกับกำนันโด่งโอ้โห มาตัดผมไม่ได้มาถ่ายหนังเอาไว้วันหลังก่อนนะไอ้น้อง ช่างตัดผมที่นี่เขาก็ดูแลเราอย่างดีเลยนะเขาออกแบบทรงผมให้กับผมด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาแบบไหน จะหล่อหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะ ร้านหัวโบราณเขาก็ตัดผมคิดราคากันเอง120 บาทเท่านั้นนะฮะ
ตรงอะไรครับ
ยังไม่รู้ ช่างเขาเป็นคนออกแบบฮะ
ดีไซน์โอเค
เดี๋ยวมาดู
ไว้ใจช่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวมาดู
เคยได้ดูข่าวคลิปที่หูขาดเลยครับ
ฝีมือช่าง ยังไม่เคยอะเดี๋ยวผมขาดเดี๋ยวเรียกกำนันมาเลยนะ
<laughs> ที่ตรงนี้ ที่เขาเป็นดาราแล้วเขาทำงานไม่ได้อะครับ
<laughs> อ๋อ
<laughs> เขาบอกว่า
อ๋อ ได้ดูอยู่ได้ดูอยู่ แต่ร้านนี้คงไม่มีนะ ร้านนี้ไม่มีแน่นอนนะ นะครับ1 ชั่วโมง เรียบร้อยครับหล่อป่ะครับหล่อป่ะครับหล่อป่ะ